หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย ช่วงนี้ข่าวซื้อขายกำลังคึกคักเลยทีเดียว อย่าลืมติดตามไปพร้อมๆกับพวกเราครับ สามารถติดตามข่าวสารคันเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นสำหรับนักสู้ add ไลน์ที่ใต้วิดีโอได้หนึ่งช่องทาง เริ่มกันที่นายใหญ่ตราไก่ยกย่องป็อกบา ปอป็อกบาสตาร์ของแมนยูเต็ดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมชาติฝรั่งเศสในเกมกระชับมิตรสัปดาห์นี้ เมื่อพวกเขาเอาชนะบัลแกเรียในนัดอุ่นเครื่องก่อนเตะยูโรได้รับการยกย่องจากสื่อฝรั่งเศสสำหรับผลงานของเขากับทีมตราไก่ โดยพูดถึงคุณภาพและเทคนิคที่แพรวๆของเจ้าตัวที่ยังคงมีให้เห็นอย่างสม่ำเสมอดิดิเย่เดชองให้เขาเล่นแนวรุกโดยมีมิดฟิลด์ตัวรับสองคนอยู่ด้านหลังครับทำให้เขามีอิสระในการสร้างสรรค์เกมเป็นพิเศษหลังจากจบเกมนั้นนายใหญ่ทีมตราไก่เผยกับสื่อเมืองน้ำหอมว่า บอลเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากในสนามและในความเป็นผู้นำของเขาด้วยเช่นกันเขารู้ว่าผมคาดหวังอะไรจากตัวเขา ปอมีความสามารถในการเล่นเกมรับด้วยเช่นกันและได้มีอิสระมากขึ้นเล็กน้อยในระบบที่เราใช้สำหรับสองแมตช์นี้แต่ในฟุตบอลโลกเขาจะมีบทบาทที่เข้มงวดมากขึ้นและผมมั่นใจว่าเขาจะชอบมันอย่างยิ่งพวกเราต้องการเขารวมถึงผู้เล่นคนอื่นๆที่ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถดิดิเย่เดชองมองว่าบทบาทของปอป็อกบากับแมนยูเต็ดที่เล่นเกมรุกมากขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั้นทำให้นายใหญ่ทีมชาติฝรั่งเศสกำลังพิจารณาปรับแต่งแท็กติกของทีมเพื่อให้ป็อกบาเล่นได้อย่างอิสระมากขึ้น โอเล่พร้อมให้เดคาเป็นมือหนึ่งอีกครั้ง ดาบิดเดคาผู้รักษาประตูจอมหนึบของปีศาจแดงและทีมชาติสเปน คาดว่าจะยังคงอยู่กับแมนยูเต็ดต่อไปในฤดูกาลหน้าและจะเป็นตัวเลือกแรกของกุนซือโอเลกุน่าโซชา นายทวารชาวสเปนมีฤดูกาลที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในการต่อสู้กับดีเฮนเดอร์สันสำหรับตำแหน่งตัวจริงของทีมมือกาววัย สามสิบ ปีสามารถเอาชนะใจโซชาได้ในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมาครับ และลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศกับบียาร์เรอัล สื่อรายงานว่าเดคายังคงมีอนาคตในถิ่นโอลด์ทราฟอร์ดต่อไปเนื่องจากโอเลกุน่าโซชาได้ลองชั่งน้ำหนักตัวเลือกในตำแหน่งผู้รักษาประตูของเขาในปีหน้าแล้วและยังเชื่อใจและต้องการพึ่งพาประสบการณ์ของมือกาวชาวสเปนในการไล่ล่าแชมป์ซึ่งดีเฮนเดอร์สันจะเป็นตัวเลือกรองลงมาที่คอย standby ไว้ทุกเมื่อส่วนทอมฮีตันที่ถูกเซ็นสัญญาเข้ามาจากแอสตันวิลล่าแบบไร้ค่าตัวนั้นจะเข้ามาเป็น backup ให้กับทีมในตำแหน่งนี้เซาเกตลองปรับชอยืนหลังสามกระเซาเกตในทีมชาติอังกฤษเตรียมความพร้อมอย่างหนักก่อนลงเล่นนัดเปิดสนามรอบแบ่งกลุ่มยูโร สองพันยี่สิบ พบโครเอเชียในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้หนึ่งในนั้นคือแผนการลองจับลุคชอจากตำแหน่งแบ็กซ้ายมายืน stopper ฝั่งซ้ายในระบบเซนเตอร์สามคนเพื่อขัดตาทัพระหว่างที่ choice เซนเตอร์แบ็กอาชีพภายในทีมนั้นยังมีปัญหาเรื่องความฟิตอยู่ ซึ่งยังต้องรอลุ้นว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะลงสนามในนัดแรกได้หรือไม่หลังกลับมาซ้อมได้แล้ว รายงานจาก Daily Mail อ้างว่าถึงแม้ในสองเกมอุ่นเครื่องของพลพรรคสิงโตคำรามที่เอาชนะออสเตรียและโรมาเนียมาทัพทรีไลออนใช้แผง back four ก็จริงแต่เมื่อเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการก็อาจจะปรับมายืนระบบ สาม สี่ สาม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลุคชอว่าจะสามารถปรับตัวเข้ากับตำแหน่งใหม่ได้ดีแค่ไหน ลุคชออาจจะต้องเสียสละเล่นตำแหน่งไม่ถนัดเพราะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กำลังฟื้นฟูร่างกายเท่ากับเหลือเซนเตอร์แบ็กเพียงแค่จอห์นสโตน คอนเนอร์โคดี้ ไทโรนมิงและเบนไวท์ รายงานระบุว่านอกจากจอห์นสโตนแล้วในสามรายหลังนั้นยังไม่ได้รับความไว้วางใจมากเท่าที่ควร พอลอินส์เตือนแรชชี่อย่าฝืนอาการบาดเจ็บ พอลอินส์อดีตนักเตะปีศาจแดงออกโรงเตือนมาคัสแรชฟอร์ดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเขาและการพยายามฝืนลงเล่นในศึกยูโรอาจจะส่งผลร้ายมากกว่าผลดีฤดูกาลที่มีโปรแกรมอัดแน่นทำให้แข้งแมนยูเต็ดต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บมากมายซึ่งส่งผลต่อทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นด้วยอย่างเมสันกรีนวูดที่จำเป็นต้องถอนตัวออกไปเพื่อพักฟื้นอาการบาดเจ็บที่สะสมมาหลายเดือน เช่นเดียวกับมาคัสแรชฟอร์ดซึ่งมีปัญหาเรื่องความฟิตของตัวเองมาตลอดและต้องชะลอการผ่าตัดออกไปเพื่อลงเล่นให้กับแมนยูเต็ดและทีมชาติอังกฤษอินส์เผยถึงเรื่องนี้ว่าเมื่อคุณมีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆที่ไม่หนักจนถึงขั้นขนาดที่ทำให้ลงสนามไม่ได้ แต่มันก็บ่งบอกว่าคุณฟิตแค่ไหน แปดสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งฤดูกาลเขาพยายามลงเล่นไปเรื่อยๆซึ่งผลเสียจะตามมาแน่นอนเพราะมันจะเลื้อรังไปอีก มันจะแย่กว่านี้หากแรชฟอร์ดใจไม่สู้แต่ว่าเขาก็ตือร้นมากกว่าเขาต้องการลงเล่นอยากลงสนามเขารักฟุตบอลคุณจะเห็นว่าเขาหลงไหลในฟุตบอลจริงๆ การทำแบบนี้อาจจะทำให้เขาต้องพักยาวหลายเดือนเลยก็ได้ปีศาจแดงดำเร่งเจรจายืมดาโลต่ออีกหนึ่งซีซั่นเอซีมิลานได้ติดต่อขอยืมตัวเดียโก้ดาโลมาร่วมทีมอีกหนึ่งฤดูกาลโดยพร้อมพ่วงเงื่อนไขซื้อขาดเข้าไปด้วยแต่มีรายงานว่าโดนปีศาจแดงปฏิเสธ ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสอง ปีถูกมิลานยืมตัวไปใช้งานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับโดยแข้งชาวโปรตุเกสลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสาม เกมทำผลงาน สอง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ มีส่วนช่วยให้มิลานกลับมาได้เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง สื่ออิตาลีรายงานว่าทีมดังจากแดนมักกะโรนีอยากยืมตัวดาโลต่อไปพร้อมแนบออปชั่นซื้อขาด แต่แมนยูเต็ดนั้นอยากให้ทีมปีศาจแดงดำใส่เงื่อนไขผูกมัดในการซื้อตัวหลังจบซีซั่นไปเลยมากกว่า ซึ่งจะทำให้พวกเขาการันตีการปล่อยตัวและได้เงินมาแน่นอน เงื่อนไขของทั้งสองสโมสรยังไม่ตรงกันเชื่อว่าค่าตัวของแบ็คขวาหนุ่มรายนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบหก ล้านยูโรบวกกับโบนัสต่างๆอีกประมาณ สอง ล้านยูโร มาดริดอาจยอมลดค่าตัวของวาราน มีรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวสื่อในสเปนระบุว่าราชาชุดขาวเรอัลมาดริดทีมใหญ่แห่งลาลิกาสเปนอาจยอมลดค่าตัวของลาเฟลวารานลงเพราะเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญสัญญาใกล้จะหมดลงแล้วรายงานจากสื่อดังกล่าวระบุก่อนหน้านี้ว่าราชันชุดขาวพร้อมปล่อยเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบแปด ปีออกจากทีมทันทีหากว่าไม่สามารถหาข้อสรุปเรื่องสัญญาฉบับใหม่ได้โดยตั้งค่าตัวไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือราว หกสิบ ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามนั้นสื่อจากสเปนยืนยันว่ามาดริดอาจจะยอมลดราคาลงมาเหลือเพียง ห้าสิบ ล้านยูโรหรือ สี่สิบสาม ล้านปอนด์เพราะพวกเขาต้องการเงินเพื่อไปซื้อนักเตะใหม่ ยูไนเต็ดยินดีที่จะจ่ายค่าเหนื่อยของวารานที่ สิบ ล้านปอนด์ต่อปีหรือราว แปดหมื่นสามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เนื้อหาส่วนต่อไปผมจะพูดถึงดีลจาดอนซานโช่เพียงอย่างเดียวครับสำหรับท่านที่รอติดตามดีลนี้หวังว่าจะได้รับข้อมูลและเต็มอิ่มไปกับพวกเรา กระแสข่าวของจาดอนซานโช่เริ่มแรงตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงของวันพฤหัสบดีตามเวลาประเทศไทย เนื่องจากยานาเก้ฟอร์ทอปทวิตว่าดีลระหว่างแมนยูเต็ดกับจาดอนซานโช่เข้าใกล้มากขึ้น หลังจากนั้นช่วงสี่โมงเย็นนั้นรายงานจากสปอร์ตบิลระบุว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับดอร์ทมุนด์พิจารณาซึ่งเป็น Official Bid ครั้งแรกหลังจากพูดคุยกันมายาวนานนี่คือสิ่งที่แฟนบอลรอความคืบหน้าเบื้องต้นเพราะการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนั้นทำให้ทั้งคู่เปิดการเจรจาต่อไปได้แม้ข้อเสนอแรกที่ หกสิบ ล้านปอนด์หรือ หกสิบเก้า ล้านยูโร จะโดนปฏิเสธซึ่งเป็นเรื่องปกติครับที่ต้องยื่นต่ำไปก่อนเพื่อดูว่าคู่ค้าจะหาจุดลงตัวที่เท่าไหร่ ข้อมูลตรงนี้ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเพราะการพูดคุยจะดำเนินต่อไปได้เปรียบเทียบเหมือนตอนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เราก็ยื่นไปครั้งแรกที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และก็ปิดดีลที่ แปดสิบ ล้านปอนด์หลังจากนั้นแยนเก้ฟอร์ทอปคนเดิมก็อธิบายว่าตัวเลขที่ห่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรหรือ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ที่ยูไนเต็ดยื่นไปกับดอร์ทมุนด์ต้องการนั้นจะหาจุดลงตัวได้เกี่ยวกับเงื่อนไขและออปชั่นต่างๆช่วงดึกรายงานจาก บี บี ซี ตอกย้ำเรื่องนี้ว่าข้อเสนอที่ยื่นไปนั้นเป็นเรื่องจริง ไซมอนสโตนระบุว่าตัวเลขที่ยูไนเต็ดยื่นไปถูกปฏิเสธกลับมาดอร์ทมุนด์ต้องการเงิน เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์บวกกับออปชั่นอีก สี่จุดสองห้า ล้านปอนด์ ซึ่งตัวเลขที่สโตนระบุนั้นแตกต่างจากสปอร์ตบิล ยูไนเต็ดยื่นไป หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ขาดอีกเพียง สิบสี่ ล้านปอนด์จะเท่ากับ แปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์เงินรวมทั้งหมดซึ่งนั้นแปลว่าเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นแล้วซึ่งส่วนต่อไปจะเป็นการอธิบายเรื่องโครงสร้างดีลที่ยังไม่ลงตัวยูไนเต็ดต้องการแบ่งจ่ายเงินทั้งหมดประมาณ ห้า ปีแต่ดอร์ทมุนด์อยากให้แบ่งจ่ายเพียง สี่ ปีแต่ขอตัวเลขก้อนแรกมากหน่อยนี่คือปัญหาของโครงสร้างดีลครับ เราไม่สามารถจ่ายเงินทั้งหมดไปในครั้งเดียวหรือ สอง ครั้งได้การแบ่งจ่ายนั้นจะทำให้มีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้นและสามารถเดินดีลอื่นๆไปได้ด้วยตัวเลข แปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์เงินรวมนั้นตรงกับที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานคือ เก้าสิบห้า ล้านยูโรเงื่อนไขส่วนตัวนั้นเจคอบ สแตนเบิร์กนักข่าวจากเดอะการ์เดียนระบุว่า ซานโชจะรับค่าเหนื่อยประมาณ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ในมุมมองของผมนั้นตัวเลขนี้ต้องรอยืนยันจากนักข่าวสายสโมสรก่อน เพราะดูจะมากเกินไปมากกว่าปอป็อกบาที่รับอยู่ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำและเท่ากับดาบิดเดคาเลย การที่ไซมอนโซนมารายงานดีลนี้ด้วยตัวเองนั้น ถ้าตามข่าวซื้อขายแมนยูมา แม้โซนจะพูดในเชิงลบตลอด แต่เราก็ปิดดีลมาแล้วทั้งบิสซาก้า แม็กควาย บรูโน่ ดอนนี่ และอีกหลายคนครับ ผมมองว่าโครงสร้างดีลอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กสำหรับบางท่าน แต่มันใหญ่มากสำหรับแมนยูเต็ดและดอร์ทมุนด์ ติดตามแบบเข้มๆกันต่อไปครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน หวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย